ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขมากๆนะคะ เดินทางปลอดภัยค่ะ
เจอแต่สิ่งดีๆนะครับในสงกรานต์ปีนี้นะครับ
ค่ะจากพวกเราชาวพรหมลิขิตค่ะ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กัน พอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์ เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่อะไร เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่อะไร
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญควันเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานั้นน้อยๆรำแล้วก็พลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์ มาสิข้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป มาสิข้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป